สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เราอยู่ไหนวะ
สวนจตุจักรอีสัตว์ เดี๋ยวเธอเธอจะเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
ตอนนี้นะคะอากาศดีมากเลย ฝนพร้อมจะเทลงมาแล้ว
โห ก็คือฝน
ตอนนี้แบบเป็นอากาศที่ดีมากเหมาะแก่การเดิน
เดินอะไรเดินกลับบ้าน
แล้วก็บอก
เดินกลับบ้านนะคะ
คือของถูกมาก
เหรอ
ได้กระเป๋ามาร้อยหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ต้นไม้ สายเขียว
สายเขียวจริง
สายเขียว ไม่ขายเน้นเสพเอาไม่ใช่
ปณิธานตอนมาก็คือไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
ตอนนี้เสียเกือบพัน
เอาไม่ใช่ มึงอย่าพูดไปสิ เดี๋ยวค่อยความจริงใครเขาเอาความจริงมาพูดกัน
โอเครอเล่น เธอ จุดจบสายเดิน <laughs> นั่งนวดจ้ะ
รวยไม่ได้
<laughs> นวดเสร็จก็คือต่อด้วยชา โรตียังไม่มาจ้ะ
โรตีอีกสามอย่าง
โรตีอีกสาม
อีกสาม ย้ำว่าอีกสามแต่
<laughs> มามากันกี่คนจ้ะสองคน แล้วนี่ก็คือใหญ่มาก อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ กู่โรตี เรามากันสองคนแล้วเราก็สั่งสามจาน แล้วก็สั่งชาเย็น ใหญ่ๆจุก
มาจ้ะ ก็คือคืนนี้ คืนนี้ได้นอนไหม
ๆคุณจะได้นอนไหม
มาน่าจะไม่ได้นอนดูจากคืนนี้แล้ว
เรามาชิมทีละอย่างกัน
ค่ะ
เอาอะไรเอาอะไรเอานี้ก่อนนะไอ้กล้วย
เปิดเลย นี่มา
อร่อย เหมือนว่าตะบะ ใส่กล้วย อันนี้ ชีส อันนี้อร่อยอ่ะ
ดีใช่ปะ
อร่อยอร่อย กล้วยกล้วย
เออ
อร่อย
มาจ้ะบูโรตีจ้ะฉัน
มา
อ่ะ
อีกอันหนึ่ง
เอาไม่เอาไปให้หมด
ให้ดูว่ามันคือนูเทลล่า
อ่า เอา
ไม่ใช่นูเทลล่าปลอม
หน้าตาจริงจังมากในการกิน <laughs> เนี่ยเลิศ
อร่อยอ่ะ
อืม
แป้งมันเค็มๆนิดนึงอ่ะ ตัดเลี่ยนอยู่
อืม
อร่อย
เลิศไหม
จริง
ให้อันไหนให้อันไหนอันไหนเลิศสุด มาค่ะ ไปกินละบาย